ไหลแล้วซับไหลแล้ว สวยนะ
จูสีอะไรกันอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับคุณพิมพ์มาทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้เล่นกันอยู่สองคนในเรื่องนะคะ
แล้วมีใครอีกเนี่ยอ้าว
ก็นี่ไงมีเรา
มีพวกเรา
เนี่ยชวนกันสักนิดก็ยังดี
นี่ก็แหม อันนี้จะฝากแล้วใช่ไหม
ฝากเลย
ฝากเลย อย่าลืมติดตามอำเภอสุขใจใต้ร่มประชารัฐ
ซีซั่น 4
ซีซั่น 4 แล้วนะ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามชมได้ที่กรมการปกครองแฟนเพจ นี่ติดตามชมเรื่องราววุ่นวาย เรื่องราวสนุกสนาน การแก้ปัญหาของปลัดชานม เฮ้ยปลัดชานนท์เฮ้ย
เอ้ ยถูกแล้ว
เอาเหรอ ถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้วชื่อประหลัดนะ
ครับผมเอาใจช่วยปลัดชานนท์และผองเพื่อนและซีซั่นนี้ ปลัดมีแฟนแล้วนะครับ แต่แฟนคนซ้ายหรือคนขวาหรือคนริมสุดก็ต้องไปดูเอาเองนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับ ติดตามชมด้วย พอแล้วเดี๋ยวไปทำงานแล้วประชาชนรออยู่